เอามาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ส่งงัวโตละ นี่ สาวน้อย 9,000 ส่งเรียบร้อย ส่งบ้านหยังนี่แม่ บ้านหยังนี่
บ้านทุ่งขุนน้อยค่ะ
บ้านทุ่งขุนน้อยเนาะ
ตำบลแจระแม อำเภอเมือง
ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัด
อุบล
อุบลเด้อพี่น้อง ส่งเรียบร้อยนี่ ตัว 9,000 หลังจากพี่น้องถามมาหลายนี่
30,000 ก็มี
นี่ คุณพ่อ คุณพ่อดีใจหลายได้งัวราคา 9,000 <laughs> โอ้นะ เป็น ผมจะใส่เมาให้มื้อวาน ส่วนมากก็ปล่อย
ส่วนมากก็ปล่อย
ปีงัวเพิ่นครับ ตัวนี้บ่ทันได้สมเนาะ
จ้ะ
งัวอาจสิได้ลูกหนึ่งละมั้งนี่
ได้ลูกมัน ลูกชายมัน
โอ้ อันได้ลูกชาย
บ่ทันได้สม
อันนี้งัวงามครับ งัวงามเพิ่นสมเมื่อวาน นี่สมเมื่อวานเด้อ งัวงามนี่ งามแฮงตัวนี้ครับ แม่บอก อันนี้เพิ่นบ่เปิดราคาครับ ไว้เฮ็ดแม่บอกครับ นี่ อุ้ย เนื้อ สุดยอด ย่นเป็นย่น สิขายแต่หมากเถิกบ่ พุ้น พุ้นน่ะ 11,000 พุ้นเด้ เพิ่นว่าพุ้น <laughs> พ่อพันธุ์เพิ่น เบิ่งครับ นี่บรรยากาศสดๆ มา มาหาหมู่ มาเบิ่งหมู่นี่ เข้าคอกนี่ปล่อยโลดเด้นี่ แต่ว่าจับได้อยู่เด้นี่ อยู่หั่นก็บ่ได้ผูก พุ้นไปหาอ้ายพุ้น อ้ายก็ผูกไว้อยู่พุ้น
บ่ผูกบ่ได้ หมู่บ่ได้กินหญ้า
บ่ นี่เข้าคอก ค้ำคูณ ค้ำคูณ โอ้ย เป็นตาใหญ่ไปหน้าอยู่เด้ ย่านตาสะเลยพุ้นน่ะ บ่ขี้ร้ายเด้นี่พุ้นน่ะ
เอาล่ะมา
เข้าคอกเด้อ เข้าคอกเด้อ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ ไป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  มดแดงไฟ ไปละ เข้าคอก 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 เข้าหลัก ค้ำคูณ ค้ำคูณ เป็นแม่บอกได้สบาย เลี้ยงอีกจักปีสองปี โอ้ นี่ สีสูสีกันเด้ สีนี่ โอ้ย งามหลาย งัวตัวนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ สมเมื่อวานครับ สมบักจงอางไฟครับ สมพ่อพันธุ์ หูสั้นเนาะ สมเข้าไปครับ จงอางไฟครับ บ่ทันเปิดราคาจักตัวเด้อ สิเปิดแต่บักเถิกพุ้น 11,000 พ่อใหญ่ว่า ไผอยากได้งัวผู้น้อย นี่ 11,000 เบิ่ง พุ้น โอ้ เป็นแต่สมเก่งเด้อล่ะนี่ พุ้นน่ะ <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง 11,000 สนใจโทรมาเด้อ เอารถมาใส่เอาโลด เพราะว่าเพิ่นบ่มีรถส่งเด้ มาแก่เอาพี่น้อง อำเภอเมือง จังหวัดอุบล 11,000 นี่ ได้จักเดือนนะครับ
ประมาณ 7-8 เดือน
7-8 เดือนครับ อายุ 7-8 เดือน พ่อพันธุ์ นี่
กินนำกันได้
โอ้ น่าเลี้ยง น่าเลี้ยง พุ้นนะ หนาปึดเลย สุดยอดอีหลี นี่ เบิ่งครับ อันนั้นหยังพ่อ เล้าบ่นี่พ่อ คือเฮ็ดดีแท้นี่ คือหลังใหญ่แท้พ่อ พุ้นน่ะ โอ้ นี่เล้าพี่น้อง เล้า เล้า โอ้ย หลังบักใหญ่หนึ่ง นอนก็ได้เด้นี่ นอนก็ได้ บ่ อีแต๊กบ่ขายบ่พ่อ ขายอยู่บ่อีแต๊ก ฮะ โอ้ ยังใช้งานอยู่พี่น้อง เสียใจนำ เพิ่นยังใช้งานอยู่ เพราะว่ามีลูกค้าถามอยู่เด้ อีแต๊กก็ได้ โอ้ เฮือนก็เย็นดีเนาะ เป็นตาเย็นดีเนาะ ยามมื้อแลง นี่เบิ่งครับ บริเวณหม่องนอนเว็น บ่ค่อยจื้นครับแถวนี้ แห้งดี บ่ค่อยจื้น บรรยากาศน่าอยู่ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็สิเดินทางกลับก่อนครับพี่น้องครับ ส่งเรียบร้อยครับ งัวตัวละ 9,000 ครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุบล สวัสดีครับผม